เดี๋ยวเล่นชิงช้าครับ ม้าหมุนนะ 5 40 บาทครับ นี่ฮะ เดี๋ยวจะขึ้นชิงช้ากัน โอเค ขึ้นเลย ขึ้นเลย นี่ เฮ้ย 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 แม่ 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 โอ้ย ตื่นเต้นไหม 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 เต้นได้นะ เต้นได้นะ โอ้ โอ้ เอาแล้ว โอ้ สูงมากเลย ไม่ใช่อย่าง ไม่อย่างธรรมดา อะโธ่ เออ โอ้ สูงอ่ะ แม่อีลุม แม่อีลุมหมดแหละ <laughs> โอ้ นี่ แม่เอาเลยนะ เฮ้ย บ๊ายบายแม่
ไม่เห็นเป็นอย่าง
โอ้ อยากเล่นไหม อยากเล่นไหม โอ้ เนาะ
อันนี้สนุกกว่าบ้านผีสิงอีก
โอ้ สูงกัน โอ้ สูงไหม <laughs> ค้างไว้ครับ ตอนนี้ค้าง ค้างครับ ค้างอยู่นี้ฮะ น่ากลัวไหมคะ
ถ้าเรากระโดดไปข้างล่างนี่เราตายแน่
เออ นี่ ตื่นเต้นไหม
ข้างล่างโคตรเสียว
เสียวสิ เสียวมากทุกคน ทุกคน เฮ้ย วันนี้ค้างแล้ว ค้างแล้ว สูงจริงๆ
แล้วโทรศัพท์ตกน้ำนะ
เออ คนเยอะ คนเยอะ ดูสิว่าเราจะเล่นนานเท่าไหร่นะ ยังไปต่อ ยังไปต่อ อยากเล่นละสิ อยากเล่นละสิ โอ้ เดี๋ยวถ่ายรูปหน่อย โห สูงมาก ดูสิว่าเราจะเล่นนานเท่าไหร่นะ ตอนนี้น่าจะมาสัก 3 นาทีกว่า 4 นาทีแล้ว นะ ก็บรรยากาศต่างๆ ก็จะมีอย่างนี้นะฮะ ด้านบน สวย สวย นี่ค้างแล้ว ค้างแล้ว ค้างแล้ว นี่ เดี๋ยวพ่อถ่ายหน่อย เออ
ดูแม่เราก่อนดูแม่เราก่อน
โอ้โห
ดูแม่เราก่อน แม่
เอ๊ะ ไปไหน เยอะ เออ ไหน อยู่ไหน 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 โอ้ โยก โยก
<laughs>
แม่ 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 ดูแม่ ยังไปต่อ ยังไปต่อ ยังอีกยาว แต้ม ยิ้มหน่อย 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 ผ่อกล้องหน่อย ผ่อกล้องหน่อย แต้ม แต้ม ผ่อกล้องหน่อย หนึ่ง สอง โอ้โห สูง
แม่ไม่บอกเราเลยอะ
โอ้ แต๊บ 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 แต้ม ถ่ายปอหน่อย เร็ว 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 เออ ถ่ายเร็ว มาถ่าย กลับนี่กันลูก โอ้ย มันจะนี่เนี่ย เร็ว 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 เร็ว
จะตก จะตก
จะตก ยัง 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 เอาไปต่อ ยังไปต่อ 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 ยาวๆ ค่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง เล่นนานอยู่นะ
จะไปต่อ จะลงต่อ
เออ โยะ เออ เออ เฮ้ย ดึง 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 เยอะ เออ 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 ยังไปต่อ ยังไปต่อ โอ้ย ดึง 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 โอ้ย นี่ ดึง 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 รอบนี้ถึงเราหรือยัง
ไม่ถึง
ถึงไหม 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 ยังไปต่อ ดึง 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 โอ้ ดึง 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 เอ๊ะ ถึงหรือยัง ถึงยัง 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 ไปต่อ เชอะ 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 นี่ ดึง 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 ถึงยัง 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 ยัง ยัง ไป ไปต่อ เฮ้ย นานมากเลยอะ เป็น 10 นาทีแล้วนะเนี่ย เออ ได้ 10 นาทีแล้วเนี่ย นี่ นี่ เตอะ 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 ยังต่อ ยังต่อ ดึง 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 ยังต่ออีก 10 นาทีเลยนะเนี่ย ถึงเรายัง ถึงเรายัง โอ้ย ยังไปต่ออีกนะเนี่ย นานมาก นานมากๆ เลย ลองดู จะถ่ายดูนะว่าเราจะได้ลงเมื่อไหร่ เอาละ ถึงแล้ว ลงมาเลย เอ้ย เร็ว เฮ้ย ตัวใหญ่ สนุกไหม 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 สนุกไหมคะ สนุก ยก ยกงี้ สนุก ยกงี้ เราอยู่ห้องนี้เปล่า เออ ก็ประมาณ 10 เกือบ 12 นาทีนะครับ